การส่งคืนเนี่ยมันคือยากไม่ตรงปกมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเลยตามเลย บางทีก็ต้องยอมเสียตรงนั้น
ก็จะเป็นขนาด สีหรือไม่ก็ผิดไปเลย บางทีเราคืนกับขนส่งเนี่ยเขาจะพูดว่าเขาแบบไม่สามารถรับผิดชอบแทนได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของประชาชนที่สั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ หรือว่าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ที่ประสบปัญหาสินค้าไม่ตรงปก ทั้งขนาด สี หรือบางครั้งไม่ได้สั่งสินค้าที่สั่งเลย แต่กลับมีพัสดุจัดส่งไปที่บ้าน โดยมีการเรียกเก็บเงินณที่จัดส่งปลายทาง หรือกรณีที่ผู้บริโภคสั่งซื้อสินค้าแล้วเกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆ แต่กลับไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้ หรือหากติดต่อได้ แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข รวมไปถึงปัญหากรณีที่ผู้บริโภคเลือกชำระเงิน โดยการเก็บเงินปลายทาง เมื่อเกิดปัญหากลับไม่ได้รับเงินคืน เนื่องจากผู้ให้บริการขนส่งสินค้าให้เหตุผลว่าจ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าไปแล้ว จากปัญหาดังกล่าวรัฐบาลมอบให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้บริโภค โดยมีมติเห็นชอบออกร่างประกาศควบคุมธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าเก็บเงินปลายทาง ล่าสุดคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาภายใต้สคบมีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้า โดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน ซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา กฎหมายฉบับนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้นักช็อปออนไลน์ผ่านมาตรการส่งดี หรือว่า Dee-Delivery ให้ผู้ประกอบการธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้า ต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้า และผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อสกุล ผู้รับเงิน พร้อมหมายเลขติดตามพัสดุกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลา 5 วัน ก่อนนำส่งเงินให้กับผู้ขาย เพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้าและขอคืนเงิน ให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้ โดยหากพบว่ามีปัญหาไม่ตรงปกชำรุดเสียหาย ผู้บริโภคสามารถปฏิเสธการชำระเงิน และไม่รับสินค้าหรือเปลี่ยนสินค้าได้ และจากมาตรการดังกล่าวทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจมากขึ้นในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
ตอนนี้มันเป็นกฎหมายใหม่เลยไงว่าแกะของดูได้ แล้วก็ผมก็ถ้าสมมติของไม่ตรงปกอะไรเงี้ยก็ทำเรื่องคืนได้
ก็ดีค่ะ เก็บเงินปลายทางแล้วก็ให้เราเปิดสินค้าดู ถ้าไม่ตรงปกเราก็จะได้ ไม่รับสินค้านั้น เราจะได้สินค้าตามที่เราสั่งด้วย
ดีค่ะ ก็คือมันเป็นการช่วย save เราได้เยอะเลยอะค่ะ ถือว่า สร้างความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งอะค่ะ
มาตรการส่งดี Dee-Delivery เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีทั้งกับผู้บริโภคที่จะมีความมั่นใจในการสั่งซื้อสินค้า และดีกับแม่ค้าออนไลน์ที่จะสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นอีกด้วย